สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคย กับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่เคยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ เรากางเต็นท์เสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ลงไปที่ถนนคนเดินสะปันกันครับ นี่ผมกำลังรอสมาชิกให้มาครบนะครับ ใครจะลงไปบ้างก็จะได้ลงไปพร้อมกันทีเดียวเลย
ชื่นใจตอนเช้าที่เจอหมอก
กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินข้างล่างเนาะเพราะว่าตอนที่เราขึ้นมาน่ะ เห็นมีเป็นเหมือนตลาดนะครับ มาถึงเสร็จกางเต็นท์อะไรเสร็จนะครับ มันก็มืดแล้วเนาะเดี๋ยวเราลงไปหาอะไรกินข้างล่างครับ
เที่ยวลาวนอนกับเขาเออใช่เขามีเอากฎแล้วนะ คือ ต้องแจ้งผู้
แล้วก็เดี๋ยวจะถ้าที่จะขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวโทรไปอีกทีว่าว่าจะเอาอะไรเพิ่มน้ำกรดน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะ ฮะ หมูอ่ะที่ที่ฝากฝากเขาไว้ฝากเขาไว้จากเจ้าของบ้านอ่ะฝากเขาแช่ไว้
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนคนเดินที่สะปันนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืน
แถมให้อีกเพลงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้มาเที่ยวสปันครั้งหนึ่ง
ครับก็มีดนตรีเปิดหมวกนะครับ มีของกินหลากหลายเลย มียำหมี่ไทยลื้อนะครับ ก็มีลูกชิ้นมีของกินต่างๆเยอะเลยครับ ซื้อของกินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มานั่งตรงนี้ได้ เนี่ยครับ เป็นที่นั่งปูเสื่อแล้วก็มีเป็นเหมือนโต๊ะนะครับ แล้วก็นั่งชมเป็นแม่น้ำสะปันนะครับ แต่กลางคืนเนี่ยก็คือในกล้องเนี่ย มันอาจจะดูมืดนะครับ แต่ดูของจริงแล้วก็คือพอดูได้นะครับ สวยเหมือนกันแหละ ครับได้อะไรมากินครับพี่แขก
หมี่ขยุ้ม
โอ้น่ากินนะ อือหืออร่อยแน่นอน
มาวะ
ยำหมี่ไทลื้อนะครับ
เอามาแล้วเพื่อนแขกมาแล้ว เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทจ้า ยำหมี่ไทยลื้อค่ะ
อ่ะ หกสิบบาท
หลายคนก็อาจจะคิดว่าธรรมดานะครับแต่สำหรับผมก็คือบรรยากาศโอเคเลยครับ
ก็เมื่อกี้ที่ผ่านมาซ้ายมือเห็นว่าติดแม่น้ำ
เที่ยวครั้งนี้นะครับมันก็ต้องมีอะไรแบบพิเศษนะครับวันนี้นะครับ หมอน็อตเราร้องเองเลยนะครับ
สวัสดีสวัสดีสปันนะครับ
เอออ่า ไม่บอก
เอาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันที่จริงนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านนะได้ฟังเสียงของพี่น็อตพี่น็อตร้องเพราะมากเลยแต่กลัวปัญหาเรื่องเสียงลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยใส่เสียงดนตรีแทนคือแรกเริ่มเดิมทีน้องๆนะครับเขาก็มาตั้งวงดนตรีแบบดนตรีเปิดหมวกอะไรเงี้ยครับเพื่อทุนการศึกษาของน้องๆเนาะ พอดีพี่น็อตเห็นนะครับเขาก็เลยอยากช่วยน้องๆเนาะ ก็เลยมาช่วยน้องๆร้องเพลงช่วยหาทุนการศึกษานะครับหล่อและยังจิตใจดีอีกนะครับหล่อที่สุดในกลุ่มที่ผมมาแล้ว เที่ยวเสร็จก็ต้องหาอะไรกินเป็นธรรมดานะครับ อิ่มท้องแล้วนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย